หุ้นSAWAD วันที่ PE 6 เท่า ต้องบอกว่าSAWAD เนี่ยลงมาเยอะมากๆในช่วงหลังนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวราคาย้อนหลังของหุ้นตัวนี้กันนะครับ ก่อนที่จะเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยนะครับ ไอตัวเจ้าSAWAD เนี่ยเคยขึ้นไปทำจุดสูงสุดอยู่ที่ 67 บาท 67 นะ แล้วพอมีวิกฤตเนี่ยก็ลงไปเกินครึ่งนะครับ ลงมาเหลือประมาณ 30 บาท แต่พอหลังจากวิกฤตโควิดเนี่ยหุ้นตัวนี้สามารถทำ new high ทำ all time high ได้นะขึ้นไปทำจุดสูงสุดอยู่ที่บริเวณประมาณ 78 บาท แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยราคาเริ่มที่จะถอยลงมาเรื่อยๆ จนทำให้ปัจจุบันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 18.3 ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญมากๆของตัวSAWADนะครับ แนวรับอยู่ที่ 18 บาท ห้ามหลุดเด็ดขาด ถ้าเกิดว่าหลุด 18 เนี่ยอาจจะมีโอกาสลงได้อีกนะ แต่ถ้าไม่หลุด rebound ขึ้นไปเนี่ยแนวต้านจะอยู่ที่บริเวณประมาณสัก 19.5 แล้วก็ 20 บาทสำหรับตัวSAWADครับ ทีนี้เราต้องมาดูตัวงบการเงินของบริษัทกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมราคามันลงมาเยอะขนาดนี้นะครับ เราไปดูกันที่ตัวกำไรสุทธิของบริษัทนี้นะครับ ไล่มาตั้งแต่ปี 64 นะครับกำไร 4,700 ล้าน พอปี 65 ลดลงน่าจะยังอยู่ในช่วงโควิดเหลือ 4,400 ล้าน พอปี 66 กลับมาเติบโตอีกครั้งหนึ่งเป็น 5,000 ล้าน แต่พอปี 67 กำไรไม่ค่อยโตเลย ทรงตัวอยู่ที่ 5,000 ล้าน ปีนี้ไตรมาสแรกนะครับออกมา 1,100 ล้าน คาดการณ์ว่ากำไรปีนี้จะประมาณ 4,600 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราดูกำไรประมาณ 5 ปีของตัวSAWADเนี่ยต้องบอกว่าไม่โตเลย แล้วก็แนวโน้มกำไรเนี่ยนะครับดูเหมือนจะลดลงหน่อยๆด้วยนะครับ ส่วนปีหน้ามีการคาดการณ์ว่ากำไรจะอยู่ที่ประมาณสัก 5,100 ล้านนะครับ ไปดูตัว ROE นะครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ปี 64 อยู่ที่ 20%นะครับ ปี 65 17.7 ปี 66 นะครับ 18.5 ปี 67 นะครับ 16.4 แล้วก็ปีนี้นะครับ ตอนนี้ 15.35 ก็ต้องบอกว่าตัว ROE นะครับกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนเนี่ยมันก็ดูลดลงเนื้อจาก 20 ลงมาเหลือ 15 ส่วนตัวอัตรากำไรสุทธินะครับหรือ Margin ก็คือกำไรเมื่อเทียบกับยอดขายเนี่ยก็ลดลงนะ ปี 64 เนี่ยตั้ง 49%ปี 65 ลดลงมาเหลือ 39 ปี 66 27 ปี 67 24 ล่าสุดเหลือประมาณ 23.8 เพราะฉะนั้นตัว Margin เนี่ยถ้าเทียบกับในอดีตก็ถือว่าลดลงเหมือนกันนะครับ ไปดูตัว PE บ้างนะครับ PE เมื่อก่อนSAWADเนี่ยเคยเทรดประมาณสัก10 17 เท่า 15 เท่า แล้วก็ลดลงมาเหลือ 11 12 ปัจจุบันจาก 12 ลดลงมาเหลือ 6 เท่า PE หายไปอีกครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราดูเทียบกับในอดีตก็ต้องบอกว่าตอนนี้ PE ของSAWADเนี่ยถือว่าถูกมากนะ ถ้าเทียบกับในอดีตคือลงมาเยอะมากเลยนะครับ PBV เคยเทรดประมาณ 3 เท่าก็ลงมา 2.7 ลงมา 2 ลงมาประมาณ 1.9 ล่าสุด 0.89 ต่ำกว่า 1 แปลว่าเราซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าเจ้าของลงทุนนะ อันนี้ก็คือตัวSAWADนะครับ แล้วก็ราคาเหมาะสมล่าสุดของหุ้นตัวนี้ต่อไปเช็คมาให้อยู่ที่ 24 บาท เงินปันผลเริ่มเยอะนะครับ 4.8%ครับ